ท่านพุทธศาสนกกนนี้เงหลายตอนนี้ก็ขอพบกบันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระยศสำหรับพระยศน,นี้เป็นพระที่มรรลุมรผลนเป็นกรณีพิเศษและว่าการบำเพ็ญกุศลความดีในในศาสนา,า,าขระองค์สมเด็จพระบรมโรคชระเลส รู้สึกว่าดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บวชก่อนแล้วก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนเพียงพบองสมเด็จพระชินาวรบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว <c oughs> สมเด็จพระอาทีพแก้วทรงเทศอนุปพิกถาเพียงแค่จบเดียว ท่านพะยศะก็บรุพระสูดาปฏิผลต่อมาองคสมเด็จพระทศพลบรมศาสนาสสหมาสัมพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกวาระหนึ่งรายกฏว่าพะยศะได้บรรลุอรหัตผลบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะรู้สึกป้าง่ายเกินไปไหม การที่ประยยท่านได้บรรลุมรคผลเร็วเกินไปเพียงพบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนายช่วระยะเวลาเล็กน้อยเพียงเท่านั้นท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลและเจา้านอกจากประยศแล้วก็ปรากฏว่ายังมีบิดาของท่านพัญญาและมันดาของท่าน ตลอดจกนกระทั่งเพื่ออีกห้าสิบห้าคนเข้ามาพบองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเทศค,ครั้งเดียวบรรลุพระสูดาปฏิผลพอฟังอีกคนก็ปรากฏว่าได้พระอรหัตผลง่ายจังบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังแล้วก็สงสัยที่นะ ว่าทำไมหนอท่านนั้นหลายเหล่านี้จะมีความดีขนาดนั้นสำหรับพวกเราเองมีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระบิชิตมานบรมศาสนดามานานแสนนานแล้วก็ทำไมพวกเราเราพุทธบริษัทฟังเทศกันมาตั้งมากแล้วทำไมไม่ไม่บรรลุพระโดสาาาาดาสกิธาคานาคาอรหัตผล ทั้งน,นี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนใช้ปัญญาไตรตรองสักเล็กน้อยว่าการฟังบัธรรมเทศนาของบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังจากใครสําหรับท่านดีเทศ่ทานบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังท่านบรรลุอะไรหรือไม่เพราะว่าพระธรรมคำสอนสอนในเขาอ,องสมเด็จพระจอมไตรถ้าพู้เทศปฏิบัติไม่ถึง ก็มักจะตีความหมายพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรผิดพลาดท่านผู้เทศถ้าหาว่าท่านผู้เทศตีความหมายพลาดท่านผู้ฟังก็ฟังก็มีความรู้พลาดจากจุดที่เจเข้าบรรลุมรรคผลอย่างนี้โอกาสที่เจ้ได้บรรลุ เป็นพระอริยเจ้าในาศาสนาพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดา,าสมาสมสาสมพุทธเจ้าก็รู้สึกยากที่ความจริงมันเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อเราฟังยากเราก็บรรลุยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟังไม่ตรงตามพระพุทธประสค์พขะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ความยากมันจะหนักขึ้นนี่เรามาพูดกันถึงความยากอาราบันดาท่านพุทธบริษัทจะยากจะง่ายยังไงก็ตามทีเรามาคุยกันทเรื่องประยศด,ดีกว่าเพราะว่าประยศท่านเขาพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวท่านก็เป็นประโสดาบัน เรื่องราวของท่านมีอย่างนี้คื <c oughs> อว่าในกาลครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมสารสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณสมเด็จพระบิชิตมัน,น,นกำลังแสดงวธรรมทศสนาโปรดพุทธบริษัทระหว่างนั้นกำลังเสด็จอยู่ที่เมืองสาวัตถี องค์สมเด็จสมามุนีสทรงพราวกที่บรรุแล้วเที่ยวแสดงพระธรรมเทศนาแทนองค์สมเด็จพระบาทที่แก้วในสถานที่ต่างๆในการไปอย่างนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงมีพระบัญชาว่าท่านทั้งหลายจงอย่าไปพร้อมกันในที่เดียวกันจงแยกกันไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปในที่เดียวกันพร้อมกันแล้วก็จะกลายเป็นซ้ำกันกลายขันการขยายแนวทางปฏิบัติขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาจะมีผลน,น้อยเวลานั้นผู้รู้คือพระอรหันต์อย่างน้อยฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชนดิดทรงแนะนำให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายแยกทางกันไป เมื่อพระสงฆ์แยกทางกันไปแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็อยู่พระองค์เดียวในตอนเวลาราตรีตอนเช้ามดืดรากดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ากำลังสเสด็จจงกรมอยู่ขณะนั่นองค์สมเด็จพระบรมครูได้ยินเสียงบ่นมาตามทางว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงในทนตัสว่ายัสสะเธอจงมาที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องถ้ายินได้ยินเสียงองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้จาตรัสอย่างนั้นก็นึกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องจึงได้แวะเข้าไปด้วยมัญญาติความดีของท่านในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐี มั่งมีทรัพย์มากมีบ้านสำหรับอยู่ในสามฤดูกาลแต่เ้าว่าเป็นสันดานของคนดีทัทง้งๆที่ไม่เคยรู้จักพระคือองค์สมเด็จพระชินาสีมาก่อนเพราะว่าพระสงฆ์เพิ่งมีในคราวนั้นเป็นครั้งแรกไม่กี่วันด้ว <c> ย <oughs> ความเป็นผู้มีวัฒนธรรมคือความดีสูงเวลาท่านจะเข้าไปท่านยังถอดรองเท้าเสียก่อน แล้วนั่งอยู่ข้างหน้าขางององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสต์สดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงมีพระพุทธดีกาตัว่าย,ยศสะมยัสสะเธอกล่าวว่าที่นี่ไข่ข้องที่นี่วุ่นวายแต่เรากล่าวว่าที่นี่ไม่ไข่ข้องที่นี่ไม่วุ่นวายเธอจงตั้งใจสนับพระธรรมเทศนาเราจะเทศให้ฟัง ในสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทเทศไม่มีเครื่องกันไม่ใช่ว่าพระธรรมดาทเทศเราต้องถวายสองสามร้อยบาทถ้าเป็นพระครูก็ต้องถวายสี่ห้าร้อยบาทเป็นเยาคุณถวายพันบาทเป็นสมเด็จถวายหมื่นบาทเป็นเท่าสมเด็จพระสังฆราชถวาย,วายแสนบาท ไม่ต้องมาตีราคาพระเทศกันนี่พระพุทธเจ้าโทษเองอเทศเองก็ไม่เคยมีค่าจ้างแางวันแต่องค์สมเด็จพระพิจิตรมารเทศด้วยพระมาหากรุณาที่คุณจริงๆฉะนั้นสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงเข้าถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์กันมากเพราะว่าผู้เทศไม่ได้รับจ้างเทศ เวลาเทศก็ไม่ได้สนแสดงศักดิ์ศรีว่าองค์สมเด็จพระมาหามุนีเป็นผู้เศษมโสมากเกินไปสถานที่เทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ใช้ต่อไม้บางคอนไม้บางผ้าสังกติปูกับพื้นดินบ้างเวลาเทศก็เทศกันแบบง่ายๆเพราะการทําอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นผู้บริสุทธิ์สักกิเลสได้แล้ว อสมเด็จพระบัณฑิตแก้เวลาเทศกเทศแบบล้างกิเลสคือกิเลสข,ของเราองหมดอสมเด็จพระบรมเราสุคตก็ล้างกิเลสคนอื่นไปด้วยสำหรับนักเทศปัจจุบันเราทราบไปได้ว่าท่านมีกิเลสหรือไม่ถ้าหากว่าท่านนักเทศมีกิเลสคนฟังก็มีกิเลสด้วยการเทศก็ยอมพกเอากิเลสเข,ข้ามาด้วย ช่วยกันให้มีกิเลสมากขึ้นเพราะว่าผู้เทศไม่มีกิเลสท่านก็วางกิเลสทิ้งแล้วก็ล้างกิเลสของคนอื่นให้หมดไปนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายการฟังเทศจึงลำบากแต่ถือว่าศาสนาก็องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าฟังยากหรือในการฟังเทศไม่เป็นความจริง ตาว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงรู้เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเทศท่านเทศแบบคุยกันไม่ได้ขึ้นเบต,ตั้งท่าทำท่าเป็นผู้มีศักดิ์สีใหญ่นั่งคุยกันแบบกันเองเทศไปบอกไปถามกันไปไล่เลียงกันไปสร้างความเข้าใจให้เกิดในทดีสุดผู้รับฟังก็เ,เห็นมาง่ายมีความเข้าใจได้บรรลุมรรคผล ในตอนนั้นมื่อองสมเด็จพระทศพลทรงเรียกพระยศเข้าไใกล้องค์สมเด็จพระจอมทักอนุปุพิกถามีห้าอย่างเรื่องหนึ่งพน,นาอานิสงส์งทางการให้ว่าทายการให้นี่เป็นของดีเป็นการกําจัดโลภความโลภและเป็นแดนสร้างความเมตตาบารมี ข้อทีสององสมเด็จพระจินสีเทศอานิสงของศีลการรักษาศีลนี่เป็นความดีเป็นเหตุกัดกัน้นสกายกัน้นอาวาัยภูมิตทั้งสี่ประการเพื่อทําให้เราไม่เกิดในนรกเป็นเปรตปราุรกายเป็นสัตว์เิฉานและเป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งความสุขคือสวรรค์มีทรัพย์มากและเข้าถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ข้อที่สามองสมเด็จพระวิชิตามากล่าวถึงสวรรค์ว่าสวรรค์มีความสุขเพียงใดมีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่อันเป็นทิพย์มีความสําเร็จทุกอย่างตามความปรารถนาผู้ที่เกิดในสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายร่างกายไม่ทุดโทรมปรารถนาเิ่งใดได้สมความปรารถนาตามใจนึกไม่ต้องลงมือทํา ในข้าอดีออสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวโทษของกามว่ามีกลรมีความปราประสง์ในกรรมขยาจะมีผัวมีเมียจะร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาจะเป็นการตัลอดการและชั่วคราวก็ตามทีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้นำมาสิ่งความสขปรกของกายและสขปรกของจิตและกลายเป็นคนมีกิจที่ไม่จบเกม คำว่าไม่จบเกมก็หมายความว่าต้องมีทุกอยู่ตลอดเวลาก็ความห่วงใยซึ่งกันและกันต่อมาองค์สมเด็จพัวทรงทันบรมศศาสนดากล่าวถึงอาน,นิสงส์แห่งการบวชคือออกจากการม็นเลขเรียกกันว่าเลขขมะบรมีอันนี้องสมเด็จพระจินาสีพัรนาว่าถ้าเราตัดใจของเราออกจากกาม,มาคุณได้ อย่างนี้เราจะเข้าถึงความสุขเครือค่าคือพ้นจากความวุ่นวายพ้นจากความขัดขอ้อยงยอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้ประยศ์ฟางจบก็ปรากฏว่าบรรลุพระโสดาปฏิผลนี่ในตอนเช้ามาบินดามันดาไม่เห็นลูกชายเห็นลูกชายหายไปจึงได้ใช้คนใช้ออกตามทุกทิศ มนดาก็ไปตามในทิศอันหนึ่งก็ปรากฏว่าไปทางเดียวกับที่พระยศไปเมื่อท่านมนดาไปถึงแล้วไซจึงเข้าไปหาพระยศเดินเี๋ยวก่อนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะเทศท่าต์ไปเมื่อพระองค์เมื่อมนดาตามไปเห็นองค์สมเด็จไปจอมไตรกำลังเสนด็จจงกรมอยู่ จงกลมนะั้นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่ใช่ยกหนออย่างหนอไม่ใช่ยกยกอย่างอย่างเดินธรรมดาธรรมดาจงกลมนี้ก็แปลว่าเดินเวลาเดินก็ใช้สติสัมปชัญญะควบอารมณ์อยู่ในเขตของกุศลน,นิองสมเด็จพระทศพลนธ์กำลังเดินไปเดินมาแก้เมื่อย พ่อของพระยศเดินเข้าไปเห็นพระพุทธเจ้าเขายังไม่รู้จักว่าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะเป็นการบรรลุครั้งแรกแต่พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้พ่อลูกไม่เห็นกันด้วยอำนาจของฤทธิ์เมื่อท่านบัณฑิตคือผู้เป็นพ่อเห็นพระพุทธเจ้าจึงถามว่าท่านอยู่สถานที่นี้เห็นลูกชายของเราเดินผ่านมาบ้างไหมลูกชายของเราชื่อยศ องสมเด็จพระบรมสุคตจึงกล่าวว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญอย่เพิ่งหาลูกชายของท่านอำมายฟังเทศก่อนไม่ดีหรือในรู้สึกว่าการเทศของพระพุทธเจ้านี่ง่ายเหลือเกินแต่ไม่ใช่ง่ายนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแม,มอบุคคลใดมีอุปนิสัยไม่ถึงไม่ตกอยู่ในข่ายพยานพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปรด ถ้าตกอยู่ในขายพยานแล้วก็ไม่ต้องนิมนเหมือนกันท่านไปเทศของท่านเองไม่ต้องเสียค่าจ้างรางวันเทศให้ฟังแบบฟรีๆสำหรับประโยชน์กับบินดได้ของท่านนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าทั้งสองท่านตกอยู่ในขายพยานจึงปรากฏว่าองค์สมเด็จพระพิชิตามารเทศง่ายผิดปกติ ตาความจริงจะเรียกว่าผิดปกติก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปกติเขาอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแล้วกันเมื่อองสมเด็จพระพิจิตรมานให้ถ้าใ,ให้ท่านพ่อของท่านยัดสะนั่งเงกระเทศอนุป,ปุปพิกถาตามเดิมพอเทศจบท่านพ่อก็ได้บรรลุประสดาบันเวลานั้นพยศนั่งอยู่ข้างหลังพ่อแม่ไม่พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ฟังอนุปพกถาซ้ำก็ปลายกฎว่าได้ไรดบรรลุอรหัตผลองสมเด็จระทศพลเนงไยในคลายฤทธิ์ให้พ่อลูกเห็งกันเมื่อพ่อลูกเข็งกันแล้วท่านพ่อจะในกล่าวกับพยศว่ายศจนให้ชีวิตกับแม่กับชันเถอของเธอเถิดเมื่อเจ้าหายออกมาแม่ของเจ้าร้องไห้เลือดตาจะไหลออกจากกระบอกตา พระยศเป็นพระอรหันต์เส็แล้วจะได้มองดูองค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจา้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่กวิดาของพะยศะว่าโภคุริษะดูก่อนบุรุษผู้เจริญยัสะหรือว่ายศเวลานี้ไม่ควรแก่คลองเรือนเพราะได้บรรลุอรหัตผลเส็จแล้วท่านบินดาพราะได้ฟังเท่านั้นก็ปลื้มใจดีใจมาก เพราะว่าเป็นบุญของประยศถ้าเช่นั้นข้าพระพุทธเจ้าขอมิมนต์พระองค์กระเระยศตั้งสองท่านให้รับพระตาหารในเวลาเช้าว,วันนี้แล้วก็ลากลับเมื่อลากลับไปแล้วพระพยศก็ขอบวชจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าเอหิพิขุแปลว่าเจ้าเจงปรจงเป็นพิสุมาเถิดผาตรายกีวรสำเร็จประดิลิก,กมาสวมกายท่าน สองท่านก็เข้าไปในบ้านมาฉันพระตาหารเสร็จพระพุทธเจ้าเทศอีกครั้งมารดากับพัญญาเก่าของพระยศก็สำเร็จประโสดาปฏิผลต่อมาเพื่อนอีกห้าห้าคนได้ฟังข่าวว่าพระยศบวชในพระพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชมั่งทุกคนฟังอนุปุพิกถาเทศกันเดียวกันก็ปรากฏว่าบรรลุมรรคเหมือนกันหมด มีการที่ประยศจะพบพระพุะติเจ้าขอเล่าย้อนไปอีกนิดหนึ่งคือว่าตามปกติท่านเป็นโลกมหาเศรษฐีมีทรัพย์มากมีบ้านอยู่สามฤดูเหมือนกับแคมขุนพลฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวมีบ้านแต่หลังแต่ละหลังเหมาะสมกับฤดูกาลแต่ในระยะนั้นปรากฏว่า มีโรงครานสำหรับปฏิบัติวนเปลือมีอยู่มากเพราะเป็นลูกมหาเศรษฐีหาสาวสาวนารีที่มีความสวยความงามได้สะดวกเอามาปบนเปลลูกชายยิ่งเทนไหลเหล่านั้นก็รุ่นแล้วแตสวยสดและงามตามปกติที่เขานิยมกันตอนยศนอกจากจะมีพัญญาประจำแล้วหนึ่งท่าน สาวสังกันมันไมทั้งหลายเหล่านั้นต้องการใครก็ได้แม้จะมีความอิ่มเอมเปรียนใจเสียเหลือเกินแต่้ว่าเพราะอาศัยกุผลผลบุญเดิมคืนวันหนึ่งพยศตื่นขึ้นมาตอนดึกเพอตอนดึกจะหงัดปรากฏว่าสติทั้งหลายเหล่านั้นนอนหลับสนิท พยศมองดูบรรดาสาวแสงกำน,นันในที่เป็นเมียเล็กบ้างเมียใหญ่บ้างเมียประจำบ้างมองเห็นบรรทาษศพไปหมดมีความไม่สบายใจจึงได้สวมรองเท้าออกจากบ้านเดินไปเปลง่งวาจาว่าที่นี่บุญวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเน,นจึงได้พบกับพระพุทธเจ้าและฟังเทศคราวเดียวเป็นประสูดาบัน ฟังขั้งดีสองเป็นพระอรหันเอนี่ท่านทำบุญอะไรกันไว้บรรดาท่านพุทธมรรสทัานหลายคงจะสงสัยถ้าสงสัยก็ยจะขอย้อนกลับไปในถึงอดีตชาติที่องค์สมเด็จพระบรมมรรคเรน้าคือตาเขาไว้ ว่าในสมัยก่อนถอยหลังไปในศาสนาพราองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนามีนามว่าพราะกับบพรพุทธพลสมัยนั้นปรากฏมาพยศกับเพื่อนทั้งห้าสิบห้าคนเป็นสัพเพอรสาธารณะคำว่าสัพเพอรเป็นคนสำหรับเผาศพบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบ แต่ว่าไม่ใช่นักเผาศพรับจ้างเหมือนกับตามวัดต่างๆที่เขามีเมนแล้วมีเจ้าหน้าที่เผาศสำหรับศพคนที่มา่ล่ำรวยมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขัดข้องมีคนเขารับจ้างเผาให้คณะท่านคณะของท่านประยศก็ไม่เกี่ยว เกียวอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้าคณะใดบุคคลใดมีความยากจนเข็นใจมีความเป็นอยู่ไม่ปกติสุขไม่มีทรัพย์สินเงินทองหาคนรับจ้างเผาไม่ได้คณะพระยศก็ทาให้เป็นสาธรารณประโยชน์้เมตตาบารมีไม่คิดค่าจ้างรางวัลใดๆทําแบบนี้เป็นปกติมา ต่อมาภายหลังวันหนึ่งปรากฏว่าคณะของพยศคือบิดามันดาพัญญาและตัวของท่านกำลังบริโภคอาหารอยู่มีคนเข้ามาแจ้งบอกว่ามีโฉมตรูนามหนึ่งกำลังตั้งครันตายลอยมาตามกระแสน้ำชาวบ้านเขาดึงเข้าไว้น้มาตามพยศไปเพราะว่าศพสาธรณะมาแล้ว ขอเชิญบรรดาคณะสัป,ปเหร่ผู้ใจแกล้วผู้มีจิตเมตตาเมตรวยกุณาไปจัดการศพตามหน้าที่ประยศบิดามันดาพัญญาพร้อมใน้สหายทั้ง5-5้าคนก็มีความยินดีไม่มีความังเกีตาไปช่วยกันจัดการศพยกึ้นสู่เชืตะกรแล้วก็เืืนใส่เอาไฟเผา กะว่าฟืนเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทำให้ศพไหมได้แบบสบายสบายแล้วก,กลับมาบ้านรับทานอาหารต่อไปเพียงครู่ใหญ่ๆฟืนหมดไฟสูมก็ปรากฏว่าศพเผาไม่ไหมชาวบ้านทั้งหลายจึงได้มาแจ้งให้พระยศทราบท่านพระยศมาทราบแล้วจึงได้ไปดู เห็นสดไม่ไหม้จริงๆตัวสเอมอิ่มไปได้น้ำจะได้เสียมไม้แหลมแล้วก็แทงลงไปให้น้ำไหลออกมาแทงซ้สไหลรูรอดสะเยอะนี่มันไม่ไหลแต่น้ำในบรรดาแต่พุทธบริษัทน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไขมัน,นต่างๆมันก็ไหลมันด้วยช่วยกันไหล กะย่พิจารณาไปแล้วก็เห็นรู้สึกในใจว่าโอ้นอร่างกายของคนนี้หาความดีอะไรไม่ได้ส่วนที่อยู่ภายในเต็มไรด้ความสุขรรบสมมม่องที่เราเห็นว่าสวยก็คือหนังกำพร้าที่ปิดบังอยู่นิดเดียวเท่านั้นข้างในจริงๆนั้นที่ไหนได้ไม่น่าดูเลย ยิ่งมอง,ด,งดูเพียงใดความเบื่อหน่ายเห็นว่าร่างกายสุกปรกมันก็มีขึ้นอารมณ์จิตจึงเกิดนิพิทาย,ยานจับใจคำว่านิพิทาย,ยานแปลว่รารู้ยานนี่แปลว่ารู้นิพิทาแปลว่าเบื่อเกิดความเบื่อหน่ายจริงๆคิดว่าร่างกายของเราคนดีของบลคลอื่นก็ดีมันสุกปรกแบบนี้นี่เราจะไปนั่งยินดียินร้ายกับร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร รอบประคับประคองกายก็ไม่ต่างกับกายประคับประคองถุงอุจจาระ <c oughs> <c oughs> คือข้างในใครอุจจาระมันสกรปรกมันเน่าเลอะเทอะไปหมดทําให้จิตสลดเกิดนิพพายายนมีความเบื่อหน่ายในขันห้าคือร่างกายเมื่อท่านมีความรู้สึกอย่างนี้จึงไปบอกพ่อบอกแม่บอกปัญญาบอกเสหายทั้งห้าสิบห้าคน ให้คนทุกคนมานั่งพิจารณาดูซากศพของสตรีหญิงสาวสวยต่มีท้องมันด้วยคือมีบุตรในครรภ์ว่าสิ่งทั้งหลายที่มันหลั่งไหลออกมานั้นมันน่ารักน่าชมเพียงใดคนทั้งหลายที่ได้รับฟังมันดูแล้วก็เกิดนิพิทาย,ยายความเบื่อหน่ายในร่างกายเหมือนกันทำให้ความเมามันบรรยากาศมารุมลดน้อยลงไปยังไม่หมด เพราะอะไรเพราะว่าหน้าที่ของสา ح, มีหน้าที่ของภรรยายังปฏิบัติกันตามปกติแต่ว่าจิตใจนี้จะมีความรื่นเริงอย่างสมัยก่อนนั่นก็หาไม่เพราะอาัยความดีเพียงเท่านี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทนันไลจิตใจของท่านนั้นหลายนั้นก็มีความเบื่อนหน่ายในร่างกายเห็นมาสกรปรก เห็นคนเดินไปเดินมาก็นึกถึงภาพสตรีคนที่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ตายแล้วก็แทงให้น้าเหลืองน้ำหนองเลือดน้ำเ,เลือดไขมันต่างๆไหลลงมาท่านมองหน้าผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีคิดว่าสภาพอย่างนี้มันมีสภาวะเหมือนกันเงือจิตใจของท่านประโยชน์มีนิพพิทายานแต่ยังไม่ถึงที่สุด ฉะน,นบุคคลคณะนี้เมื่อตาจากความเป็นมนุษย์จึงไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชช้นดาวประดึงสถิวโลกอาศัยเมตตาบารมีของท่านเกิดมาในชาติใหม่มาองค์สมเด็จพระวิษณมานตรัสแล้วตอนนี้เองก็ปรากฏว่าเป็นเศรษฐีไปตามตามกันเนื่อด้วยอำนาจบารมีของเมตตาในบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาศัยนิพิทายานเดิมที่เคยพบมาก่อนฉะนั้นมาพบองสซเนตไปชินาวอนเมื่อพระพุทธเจ้าเทศไปต้าเดทานศีลในขธรรมะอะไรก็ตามลเล้วเสดทานศีลสวรรค์ล้วก็โทษของกรรมและการออกจากาการรมไปกระทบใจตรงกรรมอารมณ์มันไม่ดีเมื่อการออกจากกรรมมันเป็นของดี น่องสมเด็จพระชินาสีมักจะสะก,กิดแผลเก่าอยู่เสมอเพราะว่าพระองค์ทรงทราบจึงเป็นปัจจัยให้พระยศละบรรดาสหายเพราะไม่ได้บิดามันดาพัญญาสมเร็จอรหัตผลในตอนต้นก็เป็นประสูนิบันแบบง่ายๆนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายการนำเรื่องราวของมาพระยศมากล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เพื่อท่านหลายะได้าบชัดว่าจิตใจของเราทรักทำจุดใดจุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วปฏิบัติทำกำลังใจของเรายึดมั่นในอารมณ์นั้นให้ปรากฏว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสุคตจะสร้างความสมายใจให้เกิดในชาติปัจจุบัน แต่เราไม่สามารถจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้ต่วใจของเราจับเพื่อวินดูณีเฉพาะในอารมณ์ทมบทนั้นบทเดียวและเราก็ไม่ยอมปล่อยอย่างอื่นเราชอบหมนกันแต่รักบทไหนเกาะบทนั้นให้ติดอย่างนี้เมื่อจิตออกจากร่างตายไปก็ไปสวรรค์ก่อนถ้าย้อนลงกลับมาเกิดอีกทีคราวนี้เป็นได้ถึงพระนิพพานกันแน่ ฉะนั้นการเข้าถึงพันพาภันนี้เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรามีความฉลาดในการปฏิบัติธรรมแล้วก็จำเอาไว้ว่าทั้งขาวก็ดีงูเหลือมก็ดีพยศก็ดีมีความดีเฉพาะหน้าหมายความว่ามีความดีเฉพาะอย่างเขาก็ไปพันิพพานได้ชั้นใดเราเราพุทธบริษัทกันหลายมีเสียงสําหรับฟังมีหนังสือสําหรับดู เราก็พิเคราะห์ดูว่าอย่างไหนดีแล้วก็จับอย่างนั้นเป็นปกติในที่สุดเราก็จะมีผลเข้าพระนิพพานอย่างน้อยก็ชาติหน้าเท่านั้นอาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกหมดบอกบ,บอกหมดเวลาสามทีปรากฏแล้วก็กรขอ,อยุติไว้ก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ปุลผล ยมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี